สวัสดีค่ะ เย็นวันพุธนะคะ มาเก็บเห็ดป่าท้ายหมู่บ้านค่ะ อันนี้ก็คือเห็ดหน้าแล เห็ดดิน แล้วก็อะไรอีก เขามีหลายชื่อนะ เห็ดน้ำหมากนะคะ ภาษาสวีเดนเขาก็จะเรียกว่าเครมล่ะ ตรงนี้ก็อีกดอกนึงนะคะ นี่ค่ะ มีหลายสีนะ ขาดอกนี้ขาไม่โอ แต่หมวกยังสวยอยู่นะคะ วันนี้อุปกรณ์ทำมาหากิน ถังแดงแล้วก็ที่ตักก็ตักบลูเบอรี่นะคะ ถ้าเจอตรงไหนสวยๆ แล้วก็ตะกร้าก็เก็บเห็ดค่ะ วันนี้จะเก็บเห็ดทุกตัวที่เจอที่ ที่กินได้ที่ตัวเองชอบกินนะ เห็ดดินสวยๆ รู้สึกว่าป่านี้เห็ดดินเยอะค่ะ มีทุกไซส์นะ เลือกเก็บเอา เจอบลูเบอรี่ค่ะ กลุ่มนี้ดก เดี๋ยวเราจะเก็บ ดกและใหญ่ค่ะ นี่ ยังไม่มีคนมาเก็บค่ะแถวนี้ เนื่องจากอากาศที่ร้อนบลูเบอรี่เขาเหี่ยวเร็วค่ะ เก็บกินเองนะคะ เลิกเก็บขายแล้วนะคะ เพราะว่าหลังไม่สู้แล้ว บริเวณนี้ค่ะ เดี๋ยวจะเก็บนะ นั่งละ ปวดหลัง หนึ่งตัก ตักแรกค่ะ เต็มละ นี่ ล้นเลย ถังห้าลิตร ถังเดิม ถังเดิม หนึ่งตักก็เท่านี้ค่ะ ก้นถัง กลับมาที่เห็ดค่ะ เจอเห็ดเก็บเห็ด เจอแบเก็บแบ ป่านี้ป่าเห็ดดินค่ะ เครมล่ะ อุ้ยมีเจ้าของดอกนี้ เดี๋ยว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 อัญเชิญเจ้าของออกไปก่อน นี่ เดี๋ยวตรงนู้นมีอีกดอกนึง เอาดอก ดอกเล็กสุดมา นี่ สามดอก ข้างหน้านู่นมีอีกนะ อุ้ยแถวนี้เห็ดดินเยอะค่ะ อุ้ยหลายดอกเลย บานไปก็เยอะ เอาแต่ดอกตูมมาพอ เห็ดดินนี่เอาไปทำน้ำพริกเห็ด แจ่วเห็ดน้ำพริกเห็ดเนี่ยสุดยอดค่ะ อร่อยสุดๆอ่ะ อร่อยสุดๆเลย อัปเดตตะกร้า เห็ดอยู่นี่ ได้เหลืองมานิดหน่อย ตอนต้นคลิปนะ บลูเบอรี่ก็เท่านี้ โอ้ หมานบลูเบอรี่ค่ะวันนี้ จะเต็มถังละ เดี๋ยวขออีกตักหนึ่ง แตกละเหงื่อแตกละ นี่ เห็ด หมานเห็ดดิน โอ้ยเกือบ เกือบหน้าทิ่ม โอ้ย ตรงนี้ค่ะตรงนี้ สวยๆเลย นี่ นี่ค่ะ โหป่านี้เห็ดดินเยอะมากอ่ะ เห็ดดินเยอะมากเลย เลือกเก็บเฉพาะดอกตูมนะ นี่ค่ะ อีกแป๊บหนึ่งเราจะกลับละ เก็บเห็ดดอกนี้เสร็จเราจะเดินออกนะ เป็นครอบครัวเลยแต่เอาน้องเล็กมานะ นี่ โห เยอะมากๆค่ะ เห็ดดินกลุ่มนี้ นั่นก็ใช่ นู่นก็เต็มเลย โอ้โห โอ้โห เต็มเลย เจออีกค่ะ สวยๆก็ต้องเก็บ นี่ สองดอกนะ โห ขนาดฝนแล้งนะ เห็ดดินยังสวยเลย ป่านี้ป่าเห็ดดินชัดๆเลย นี่ มีอีกไหมเอ่ย เยอะอะ ดอกเนี้ย ดอกนี้ล่ะ ดอกนี้เพิ่งจะบาน อุ้ยสวยมากเลย เพิ่งจะบาน เอาค่ะเอา นี่ อีกค่ะ ตุมๆ นี่ อุ้ยวันนี้ หมานเห็ดดินสุดๆ อุ้ยอีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง นี่ เดินออกละ เดินออกละ เอ๊ะ อีกดอกหนึ่ง นี่ โห หมานมากเลย หมานมากๆเลยค่ะ เห็ดดิน นี่ ตุ่มๆ อ่อนๆ เพิ่งจะบาน แล้วก็ตุ่มๆ ทำน้ำพริกเห็ดอร่อยสุดยอดค่ะ เห็ดดินเนี่ย ขอบอก นี่ ตัดขาเห็ดกลุ่มนี้เสร็จกลับบ้านนะคะ จะมืดละ จะมืดเต็มทีแล้ว หมานมากเลย หมานทั้งแบหมานทั้งเห็ดดิน เหลืองได้แค่กลุ่มเดียว กลุ่มเดียว ตอนต้นคลิป จัดตะกร้านี้ จัดระเบียบตะกร้านิดนึง เราจะลวกให้สุกไปก่อนนะ เสร็จแล้วพอจะกินเมื่อไหร่ค่อยเอามาทำนะคะ เพราะว่าเห็ดพวกนี้เขาแก่ไปเรื่อยๆค่ะ ต้องทำให้สุก เขาจะได้ไม่แก่ต่อเนาะ อ่า กลับแล้วค่ะ กลับแล้วกลับแล้วจะมืดแล้ว สรุปผลงานเย็นนี้ค่ะ เย็นวันพุธนะคะ เห็ดดิน แล้วก็บลูเบอรี่ค่ะ อันนี้ถังห้าลิตรนะ ไม่เต็มดีแต่พอละ ปวดหลังเหนื่อยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ดอกนี้ใหญ่มากค่ะ บานแล้วแต่รู้สึกว่ามันยังไม่แก่ นี่ ใต้หมวกสวยมากเลย สวยมากเลย ถึงแม้จะมีร่องรอยการกินแต่ก็สวยค่ะ เอานะ เอา เอา ร่องรอยทากนะ ไม่ใช่หนอน นี่ เอาค่ะ ดอกสุดท้ายของเย็นนี้ ไม่ได้กลับสักทีค่ะ เดินไม่ถึงถนนสักทีค่ะ เจอเห็ด เจอก็ต้องเก็บ ส้มดอก อะไรเอ่ย ผึ้งเนยหรือเปล่า ไม่ผึ้งเนยก็มะนาว ต้องเด็ดมาดู ต้องเด็ดมาดู สวยมากเลย อ๋อ ผึ้งเนยค่ะ ผึ้งเนย ใต้หมวกเห็ดเป็นสีเนย คิดว่าน่าจะเป็นผึ้งเนยนี่แหละ กินได้นะ เอาไปด้วยค่ะ เราจะทำน้ำพริกเห็ดนะคะ เห็ดลวกล้างให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาผัดให้แห้งค่ะ เอามาผัดหรือทอดให้แห้ง เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตำรวมกับ พริกหอมและกระเทียมที่คั่วให้หอมเหมือนกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ น้ำพริกเห็ด